เฝ้าระวังดินถล่มน้ำป่าไหลหลากอ่วมหนักวาตภัยพัดถล่มกรมทรัพยากรธรณีเตือน 8 จังหวัด 7-8 กรกฎาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านแล้วนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่วงเช้าของวันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของเมื่อวานนี้ รวมถึงเมื่อคืนนี้นะครับ และตอนเช้าณขณะนี้ บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้าง หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลย ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไป ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องนะครับ เราจะมาดูภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน โดยนะครับในช่วงกลางดึกของวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 ได้รับรายงานข่าวนะครับ อาคารตลาดนัดคลองถม ข้างสภ.โพธาราม ฝั่งอาหารนะครับ อาคารเกิดการยุบและพังถล่มลงมา เนื่องจากเกิดลมกระโชกแรง วาตภัยพัดถล่มอย่างรุนแรงนะครับ ข้าวของกระจัดกระจายเสียหาย รวมถึงนะครับ ร้านค้าภายในเสียหายเป็นจำนวนมาก ทางด้านอาสาสมัครออกตรวจสอบนะครับ พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 3 ราย และนะครับได้นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล รวมถึงนะครับมีการตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย และนะครับอยู่ในระหว่างการตรวจสอบผู้ได้รับบาดเจ็บ และผู้ติดอยู่ในซากอาคารนะครับ แต่โชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณภาพข่าวจากมูลนิธิสาธารณกุศลสถาน หน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรี และภาพเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เมื่อวานนี้ 6 กรกฎาคม 2564 ได้เกิดฝนตกหนักนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย ที่บริเวณหน้าบิ๊กซีวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ภาพนะครับก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านเห็นในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังมีรายงานข่าวเข้ามาจากกรมทรัพยากรธรณี โดยนะครับทางด้านกรมทรัพยากรธรณี ได้รายงาน ติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ดินถล่มรวมถึงน้ำป่าไหลหลากนะครับ เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนนะครับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและทะเลอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่อยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนซึ่งมีแนวโน้มนะครับจะเคลื่อนเข้าใกล้ฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในวันที่ 7-9 กรกฎาคม 2564 จะทำให้มรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลทำให้นะครับประเทศไทยมีฝนตกชุกเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคทั้งนี้ทางด้านกรมทรัพยากรธรณีนะครับได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของภัยดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากนะครับในบริเวณจังหวัดน่านเชียงใหม่ เชียงรายลำปางพังงา กระบี่ตรังและสตูลโดยนะครับขอให้อาสาสมัครเครือข่ายป้องกันเฝ้าระวังดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากเป็นพิเศษในช่วงระยะเวลานะครับ3วันคือวันที่ 6 จนถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 โดยผลกระทบนะครับเมื่อวานนี้ 6 กรกฎาคม 2564 เวลาประมาณ 10 นาฬิกาได้เกิดฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่บ้านห้วยโกนหมู่ที่ 1และบ้านห้วยทรายขาวนะครับหมู่ที่ 7 ตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านส่งผลทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรจำนวน 10 หลังคาเรือนแต่นะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด สาเหตุนะครับเกิดจากรางระบายน้ำมีขนาดเล็กและบางจุดมีการอุดตันทำให้น้ำระบายไม่ทันนะครับเกิดหลากเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายโดยในเบื้องต้นทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโกนอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายขอบคุณนะครับภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและนะครับทางด้านกรมทรัพยากรธรณีได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนนะครับโดยเนื้อหาใจความของประกาศขอให้อาสาสมัครเครือข่ายกรมทรัพยากรธรณีเฝ้าระวังดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในระยะ 2-3 วันนี้กรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติภัยของกรมทรัพยากรธรณีและประชาชนทั่วไปพื้นที่จังหวัดน่านเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้เฝ้าระวังภัยดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากในระหว่างวันที่ 6-8 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะนะครับในพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มบริเวณอำเภอบ่อเกลือ ปัว เฉลิมพระเกียรติ ท่าวังผา สันติสุข จังหวัดน่าน อำเภอชัยปราการ เชียงดาว ฝาง พร้าว เวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า แม่สรวย เวียงเชียงรุ้ง เทิง จังหวัดเชียงราย อำเภอคุระบุรี ตะกั่วป่า ตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา อำเภอเมือง เขาพนม เกาะลันเตา เกาะลันตา จังหวัดกระบี่ อำเภอห้วยยอด ปะเหลียน ย่านตาขาว จังหวัดตรัง และอำเภอทุ่งหว้า ละงู ควนกาหลง จังหวัดสตูล เนื่องจากนะครับมีฝนตกหนัก โดยวัดปริมาณฝนสะสมมากกว่า 100 มิลลิเมตร ประกอบกับมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และเริ่มมีดินไหลในบางพื้นที่แล้ว อาจจะส่งผลให้เกิดดินถล่มได้ ทั้งนี้ขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวัง แจ้งเตือนธรณีพิบัติภัย ของกรมทรัพยากรธรณี เตรียมความพร้อม เฝ้าระวังภัย และวัดปริมาณน้ำฝนอย่างต่อเนื่อง หากเกิดเหตุ ขอให้แจ้งเตือนสถานการณ์ดินถล่ม และน้ำป่าไหลหลาก ให้ประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบ และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมปฏิบัติตามแผนเฝ้าระวังที่ได้มีการอบรมไว้แล้วนะครับ ส่วนนะครับ ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนบริเวณที่จะมีฝนนะครับ ในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยฝนมากที่สุดของวันนี้อยู่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน ฝน 80% ของพื้นที่นะครับ รองลงมาที่บริเวณภาคตะวันออก รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ฝน 70% ของพื้นที่ และรองลงมานะครับ ที่บริเวณภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน 60% ของพื้นที่นะครับ โดยนะครับเกณฑ์ปริมาณฝน ฝนเล็กน้อย ฝนตกตั้งแต่ 0.1 มิลลิเมตรจนถึง 10 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนฝนปานกลาง 10.1 มิลลิเมตรจนถึง 35 มิลลิเมตร ฝนตกหนัก 35.1 มิลลิเมตรจนถึง 90 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนฝนตกหนักมาก ปริมาณฝนตั้งแต่ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ ส่วนปริมาณฝนในวันนี้จะมีบริเวณพื้นที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 กรกฎาคม 2564 พยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ในวันนี้ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย บริเวณดังกล่าวนะครับระวังอันตรายจากฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมโดยฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะครับในระยะนี้ อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน มีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนาม ในช่วงวันที่ 7-9 กรกฎาคม 2564 ทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก และเพชรบูรณ์ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ อุบลราชธานี และศรีสะเกษจากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 60% ของพื้นที่ รวมถึงนะครับจะมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักในบางแห่ง จะเน้นที่อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม และนครปฐม จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 70% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ เน้นนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 60% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยนะครับทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 80% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 60% ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ